เตรียมพร้อมรับชมมหกรรมกีฬา Tokyo สองพันยี่สิบ Olympic Games ณ ประเทศญี่ปุ่น เริ่มแข่งวันแรก วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ โดยปราศจากผู้ชม ด้วยเหตุผลเพื่อลดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยกีฬาซอฟต์บอล และฟุตบอลหญิง ก่อนจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ ถ่ายทอดสดผ่านช่องฟรีทีวี อาทิ ไทย พี บี เอส พี พี ที วี และ True for You สามารถเช็คโปรแกรมทั้งหมดผ่านตารางนี้ได้เลย